สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ วันนี้ได้รอบใส่ปุ๋ยพอดีก็เลย ถ่ายคลิปวิดีโอมาให้ดูนะครับผมเผื่อใครที่ติดตามอยู่เนาะ คือผมเคยลงวิดีโอไปแล้วเรื่องของใบหนึ่งเต็มนะครับนี่ใบหนึ่งเต็มแกะเรียบร้อย นะครับ แกะเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะมาดึงใบชุดที่สองกันนะครับ เราจะมาดูว่าเราควรจะใส่ปุ๋ยช่วงไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเนาะว่าที่สวนผมเนี่ยดูลักษณะใบยังไง นะครับ แล้วก็ช่วงเวลาไหนเหมาะในการใส่ปุ๋ย วิธีการมันก็มีหลายวิธีนะครับผม ผมขอพูดในมุมของที่สวนผมกระทำอยู่นะครับผม ถ้าเกิดพลาดพิงถึงท่านใดก็ขออภัยด้วยนะครับ อตอนนี้นะครับสภาพใบนี่เป็นอย่างนี้นะครับ ใบเริ่มเริ่มปลีขยับแบบเนี้ย แต่เนี้ยคือมันขยับเยอะแล้ว ต้นเนี้ยคือต้นที่มันขยับมากกว่าเพื่อน นะครับมองออกกว่าเพื่อนแล้วว่ายอดเขาเริ่มจะมา ส่วนต้นอื่นก็ไล่เลี่ยกันนะครับ หนีกันไม่เกินสิบวันสิบห้าวัน นะครับ นะยอดเริ่มแทงนะครับ อย่างอย่างนี้นะครับเห็นไหม ก็หว่านปุ๋ยไปเลยเนี่ยเพิ่งเพิ่งหว่านเสร็จไปเมื่อกี้เลยนะครับ เนี่ยเม็ดปุ๋ยยังอยู่เลย นะครับ เม็ดปุ๋ยยังอยู่เลย ตัวนี้ก็ใส่ ใบชุดแรกเนี่ยผมใส่ยี่สิบแปดแปดไปเนาะติดเอ็นซะโด่งเลยนะครับติดเอ็นโด่งเลยก็คือต้องการที่จะดึงยอดให้เขาออกเยอะๆแหละ นะครับดึงยอดให้เขาออกเยอะ ก็ยี่สิบแปดแปดในช่วงใบแรกนะครับตอนนี้ใบที่สองเนี่ยที่เห็นเป็นเม็ดอยู่ที่พื้นเนี่ยก็คือสูตรสิบห้า ห้า ยี่สิบ นะครับสิบห้า ห้า ยี่สิบ ของยาล่านะครับผม นะครับ สภาพดินผมเนี่ยดินดีนะครับดินดีดูดินนะครับนี่ คือไส้เดือนเต็มเลยสีดำเลยนะครับ ผมใส่อินทรีย์เยอะนะครับใส่อินทรีย์เยอะ ทั้งสวนผมนะครับทั้งสวนผมทุเรียนต้นอ่าไซส์ประมาณนี้ครับ นี่แหละ ห้าปีนะครับ ใส่ปุ๋ยเคมีเนี่ยห้าสิบโลเนี่ย ไม่หมดนะครับหนึ่งกระสอบไม่หมด ใส่น้อยนะครับใส่น้อยแต่ผมอาศัยช่วงจังหวะใส่ให้ถูกจังหวะ ถ้าเกิดเราใส่ช่วงที่ปีกำลังกำลังขยับเนี่ยนะครับยอดกำลังจะเป็นผลิแดงเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับนี่ พอดีปุ๋ยละลายนะครับปุ๋ยละลายวิ่งขึ้นต้นพอดีได้กินเลยไปส่งเสริมนะครับกระตุ้นให้เขาถอดยอดได้ไวขึ้นรอบใบเราก็จะไวขึ้นนะครับ รอบใบก็จะไวขึ้น ทีเนี้ย ในหนึ่งปีเนี่ยมันไวขึ้นรอบละสิบวัน ก็คือห่างเพื่อนไปสิบวันเลยเออไปสามสิบวันเลยไปเดือนหนึ่งเลยนะครับ นี่เริ่มขยับแล้วก็ใส่ก็ใส่ปุ๋ยได้เลยนะครับ ส่วนทางใบนะครับ ทางใบเราจะไปฉีดกัน อตอนที่ ใบดาบนะครับ ใบดาบเริ่มเริ่มเริ่มกลาง แต่ยังไม่ทันให้มันได้กลางนะครับ เพราะว่าเราฉีด ทางใบช่วงนั้นเป็นธาตุอาหารรองเสริมนะ เราจะผสมยาแมลงเข้าไปด้วย ก็คือยาเพลี้ย นะครับยาเพลี้ยกระจั่นเข้าไปด้วย เราจะได้ไม่ต้องมาฉีดกันหลายครั้ง นะครับ จะได้ไม่ต้องมาฉีดกันหลายครั้ง อาอาจจะผสม ยาเพลี้ยเป็นเพลี้ยจักจั่นนะครับ ส่วนตัวยาแล้วก็ปุ๋ยเดี๋ยวผมจะ ทิ้งรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างวิดีโอนะครับ ไปเลือกซื้อกันเอาเองเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับใช้ยี่ห้ออะไรนะครับ ก็ตัวยาตัวไหนเดี๋ยวผมจะจำแนกไว้ให้นะครับ เราไป ฉีดทางใบช่วงที่ใบดาบกำลังกลางเนี่ยเหมาะพอดีเลย ใบก็ต้องการอาหารพอดีช่วงนั้นเสริมทางใบช่วยไปอีกแรงหนึ่ง นะครับทีนี้แหละใบจะออกมาสวยเลยนะครับใบจะกลางเต็มที่และสวยเลย นี่คือใบชุดที่หนึ่งขนาดของผมโดนเพลี้ยเล่นงานไป เยอะพอสมควรนะครับเห็นไหมใบยังสภาพดีเลย ยังสวยๆอยู่นะครับ ใบชุดที่สองออกมาจะสวยกว่านี้ นะครับเพราะว่าใบพวกนี้ก็เป็นกำลังเสริมเข้าไปอีกช่วยในการปรุงอาหาร นะครับในการ เลี้ยงใบเลี้ยงอะไรใบชุดถัดไปจะสวยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดเราไม่คุมนะถ้าเกิดเราปล่อยตามธรรมชาติ นะครับ ส่วนปุ๋ย ใส่รอบนี้ก็คือหยุดหยุดก่อนนะครับหยุดก่อนที่สวนผมจะหยุดก่อนใส่รอบนี้สิบห้า ห้า ยี่สิบรอบนี้นะครับดึงใบออกมานะครับพอใบเริ่มถอดยอด อ่าถอดยอดเสร็จแล้วเป็นใบดาบเริ่มกลางเราก็ไปฉีดปุ๋ยทางใบพวกธาตุรองเสริมพวกจุลธาตุ ผสมกับยากำจัดเพลี้ยจักจั่นเพราะว่าเพลี้ยจักจั่นจะเข้ามากินช่วงที่ ใบอ่อนกำลังกลางนะครับใบอ่อนกำลังกลางพอดี อ่ามันจะเข้ามากินช่วงนั้นเสร็จแล้วก็ปล่อยไปเลยนะครับปล่อยไปให้ใบเขาเป็นเพสลาดติดแก่ อ่าเพสลาดติดแก่เราก็มาเสริมทางใบอีกนะครับทีเนี้ยเราจะเสริมทางใบจำพวกแคลเซียมโบรอน หรือ อาจจะเสริมแมกนีเซียมเข้าไปด้วย เป็นพิเศษ นะครับเพื่อต้องการให้เขาสะสมอาหารในใบ เพสลาดติดแก่ในชุดนั้นนะครับ ว่าหนอนเจาะต้นนะ ครับเห็นไหมดำๆนั่น นั่นคือรอยหนอนแต่เป็นหนอนตัวเล็กๆนะครับ เจอตัวก่อนไม่อันตรายนะครับไม่ต้องตกใจเราเจอตัวเราก็ กำจัดเขาได้เลยนะครับอาจจะใช้มีดปลายแหลมๆเจาะเอาตัวออกมา หรือจะฉีดยาใส่ไปเลยก็ได้นะครับ ยากำจัดแมลงทั่วไปเนี่ยครับยากำจัดหนอนพวกนี้แหละพวกอะบาเมกตินก็ใช้ได้นะครับ พวกพิโฟนิลเงี้ย ผมก็ฉีดอยู่นะ ก็เวลาเราฉีดยาแมลงเนี่ยเราก็ฉีดใส่ลำต้นด้วยไอ้พวกนี้เดี๋ยวก็แห้งไปนะครับ เดี๋ยวยาก็ซึมเข้าไปในต้น ใบเก่าผมก็ยังอยู่ดีอยู่นะครับใบเก่าเนี่ยยังไม่ค่อยมีปัญหาเลย นะครับยังเขียวอยู่ นะครับ ใบพวกนี้น่าจะโดนแคลเซียม ในปริมาณที่เยอะ นะครับเดินแคลเซียมแล้วก็แมกในปริมาณที่เยอะเพราะว่าตอนเป็นเพสลาดติดแก่เนี่ยผมฉีดเข้าไปสะสมอาหารเนาะใบพวกนี้มันอาจจะยังกลางไม่เต็มที่เนี่ย มันก็เลยโดนธาตุอาหารพวกนั้นไปทำให้มันแก่ไวขึ้น นะครับอาจจะมีส่วน เนี่ยนะครับ แต่คุณภาพดีนะครับใบอย่างเงี้ยที่เป็นคลื่นๆอย่างเงี้ยนะครับคลื่นกลางใบนะไม่ไม่ได้เป็นคลื่นขอบใบถ้าเกิดเป็นคลื่นขอบใบนั้นจะขาดพวกธาตุสังกะสีแล้ว ถ้าเกิดเป็นคลื่นขอบกลางใบอย่างเงี้ยแสดงว่าเขามีการสะสมอาหารนะครับ เดี๋ยวเราสะสมไปเรื่อยๆนะครับ สามชุดใบสวยๆเลยปีนี้นะครับดีไม่ดีอาจได้สี่ชุดเนี่ยเพราะว่าเป็นทุเรียนสาวนะครับทุเรียนสาวใบเขาออกง่าย ไม่ได้ทำอะไรเยอะนะครับ ใส่ปุ๋ยไนโตรเจนสูงๆนะครับตัวหน้าสูงๆก็ได้ใบแล้ว ทีนี้ก็ มาดูแลเอานะครับเห็นไหมใบนี่มันเลย นะครับมันเงางามเลย หนานะครับใบหนา ใต้ท้องใบก็สะอาดนะไม่มีอะไรเลย เนี่ยคือเราใส่ปุ๋ยถูกช่วงฉีดยาถูกช่วงนะครับ ไม่เปลืองนะครับไม่เปลืองไม่เปลืองปุ๋ยยาเลยที่สวนผมบริหารอยู่เนี่ย ไม่เปลืองจริงๆนะครับ คือปุ๋ยนะห้าสิบกิโลใส่ไม่หมดนะครับห้าไร่ ปลาทุเรียนประมาณหนึ่งร้อยสามสิบต้น ไม่หมดก็ยังเหลือเหลือเกือบเกือบครึ่งนะครับใส่หมดไปยี่สิบห้ากิโลก็ลองเฉลี่ยดูว่าตกต้นละกี่ขีดนะครับ นิดเดียวจริงๆแต่เราเสริมในช่วงที่เขาต้องการเนี่ยมันจะทำให้เป็นปุ๋ยที่มัน ได้คุณภาพที่สุด ไม่เป็นปุ๋ยตกค้างนะครับไม่ถูกดินตรึงไว้ไม่ทำให้ดินเป็นกรดด้วยนะครับเพราะว่าเราใส่ไปแล้วเนี่ย ปุ๋ยละลายลงไปพืชก็ได้กินเลย นะครับปุ๋ยก็จะไม่ตกค้าง นี่ ใบเห็นไหมครับคุณภาพใบ นี่ขนาดตอนนี้หกโมงแล้วนะครับแสงไม่ค่อยมีแล้ว ครับถ้าเกิดเจอแดดนี่สถานแดดนี่มันเงากว่านี้นะครับ นะครับ ตอนนี้ใครที่อยู่พื้นที่ใกล้ๆอยากจะเข้ามาที่สวนก็ยินดีนะครับเปิดสวนแล้วนะครับตอนนี้มาได้เลย นะครับโควิดก็เริ่มหมดแล้วซาซาลงแล้วและตอนนี้ผมก็ไม่กลัวแล้วด้วยนะครับเมื่อก่อนกลัวโควิดจริงๆนะครับกลัวไม่ได้ไปไหนมาไหนก็เลยปิดสวน นะ นะครับ สภาพใบ ก็มีสวยบ้างไม่สวยบ้างนะครับ ส่วนมากจะเป็นอย่างเงี้ยที่ผมไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ก็คือเพลี้ยจักจั่น เนี่ยครับนี่คือร่องรอยของเพลี้ยจักจั่นนะ มันกินตอนที่มันเป็นใบ ใบดาบเริ่มกลางนะครับ ใบอ่อนๆ นี่ อีกหน่อยรากเขาก็ฟูขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับ อ้อลืมปะบอกไปหว่านปุ๋ยไม่ต้องหว่านเข้ามาข้างในนะครับไม่ต้องและอัดข้างนอกเลยนะครับอัดข้างนอกไปเลย ไม่ต้องหว่านเข้ามาข้างในแล้วนะครับ เพราะว่าต้นใหญ่ขนาดนี้นะครับต้นอายุประมาณห้าปีหกปีเนี่ยระบบรากมันอยู่แถวนี้แล้วแหละนะครับไม่เข้าไปยุ่งข้างในแล้วข้างในเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ อาจจะหว่านเข้าไปเล็กน้อยก็ได้เพราะว่ายังไงมันก็มีระบบรากข้างในอยู่นะครับหว่านเข้าไปได้เล็กน้อยแต่เราเน้นข้างนอกเนี่ยเน้นตรงปลายเนี่ยครับปลายตกตรงไหนเราก็หว่านไปตรงนั้น โอ้โหนี่คือ หนักเลยนะครับ ไม่เหลือสักใบเลย ต้นนี้ก็คือติดลูก อ่าผมซ้อมติดลูกไว้นะครับเพราะว่ามันต้นใหญ่ ก็เลยอ่าลองซ้อมติดลูกเอาไว้ชิมดูนะครับสภาพหลังตัดลูกก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ติดลูกเยอะอยู่นะครับต้นนี้อายุตอนเขาได้ลูกอายุเขาสี่ปีนะครับตอนนี้อายุได้ห้าปีแล้วห้าปีเต็มนะครับ ถือว่าต้นสมบูรณ์โซนนี้เพราะว่าดินโซนนี้เป็นดินที่ดีนะครับโซนนี้เป็นดินที่ไม่ได้ไม่เคยปลูกอะไรมาก่อน นะครับลงทุเรียนก็เลยจะต้นเหมือนไปไวกว่าเพื่อนอายุเหมือนจะหกเจ็ดปีแปดปีไปแล้วนะครับโซนนี้ ใบนี้ก็ยังนี่สภาพดีอยู่นะครับใบไม่ร่วงนะครับ ใบไม่ร่วง อ่ายอดก็เดินนะครับยอดก็เริ่มแทงแขนงก็เริ่มมานะครับนั่นคือ ถือว่าสภาพต้นเนี่ยไม่มีปัญหาเอาลูกปีถัดไปได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดตัดลูกแล้วใบเหลืองร่วงเนี่ยก็ว่ากันอีกทีนึงนะครับ นี่สังเกตดูช่วงยอดที่เขาแทงจากใบเดิมนะครับ นี่อยู่นี่เลยนะครับ นี่ครับ ยอดเดิมอยู่เนี่ย แทงยาวมานี่เลยเด้อ ยาวมากเลยประมาณนี้ครับ ยาวมานี่ เราก็อัดปุ๋ยตัวหน้าสูงนั่นแหละครับ อัดตัวหน้าสูงแทงมันยาวๆออกมาเลย เราจะได้กิ่งที่ยาวนะครับ นี่ เดี๋ยวมันก็แข็งนะครับ เดี๋ยวมันก็แข็งเองนานๆไปก็ตั้งขึ้นเองนะครับ กิ่งพวกนี้ก็เหมือนกันนะครับ มันก็เคยเป็นเฟื้อยๆอย่างเงี้ยมาก่อนเหมือนกัน นะครับเนี่ยมันก็เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน เดี๋ยวเขาได้อายุหน่อยมันก็แข็งตั้งขึ้นเอง นะครับ จะชูคอขึ้นไปหาแสงเหมือน เหมือนทุกๆกิ่งนะครับเนี่ย มันก็จะได้ทรงที่สวยใช่ไหมครับ อ้าวโอเคครับ วันนี้ผมก็ พาเข้ามาชมเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้มีอะไรอัปเดตที่สวนอีกผมจะเข้ามาอัปเดตให้อีกนะครับ เดี๋ยวรอถึงรอบที่จะ ฉีดปุ๋ยทางใบ นะครับ แล้วก็ ฉีดยาแมลง ผมจะเข้ามาอัปเดตอีกทีนึงนะครับ ก็วันนี้มาอัปเดตเรื่องการใส่ปุ๋ยไปนะครับ เผื่อท่านที่ตามอยู่แล้วอยากจะใส่ตามนะครับ กลับไปดูสภาพที่สวน สภาพต้นที่สวนนะครับ สภาพใบที่สวนว่า อยู่ในระยะเดียวกันนี้ไหมนะครับ ก็คือยอดเริ่มจะแทงออกมา ใส่ปุ๋ยได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอให้เขากลางแล้วนะครับ ใส่เลย โอเคครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ สวัสดีครับ